สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ออกท่งออกท่าอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> หาอยู่หาอยากคือเก่าแล้วค่ะ แดดคักแดดแน่ ทั้งแดดทั้งลมก็มีค่ะ ไปเบิ่งค่ะ มื้อนี้ป้าดาสิพาไปหาอยู่หาอยาก <laughs> บ่รู้สิได้หยังกินเนาะค่ะเนาะ มีหยังก็เอาอันนั้นล่ะค่ะพี่น้อง แดดค่ะ งัวกำลังเข้าบ้านคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ ไปลุ้นนำป้าดาจ้า ไปลุ้นว่าสิได้หยังมื้อนี้ ไปค่ะพี่น้อง ส่อนเขียด ส่อนเขียดจ้า ส่อนเขียด เขียดจ้านะ นี่ค่ะ มาส่อนเขียดจ้า อุ้ย เก็บไว้ก่อน มีเขียดไหมคะพี่น้อง อู้ หลายคัก เขียดจ้านะ ทีละเงี้ยเอาก่อน เขียดเอ้ย เขียด พู้นน่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 เดี๋ยวขวม พู้นน่ะ เขียดจ้านะ ตัวงามๆ นะคะ เดี๋ยวไปหมก หมกใส่ผักชีลาว ใส่ข้าวเบียร์นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ตัวงามๆ ว้าย หาอยู่หาอยากคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้มาส่อนเขียดค่ะ ก็ได้มี 10 กว่าตัวอยู่เด้ หมดแล้ว ซ้อน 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 ขี้เต่า โอ้ เดี๋ยวนี้แมงจีเต่าค่ะพี่น้อง มา อู้ ตัวบักใหญ่เลย นะ อู้ สี่ ห้า หก แมงตับเต่า ค่ะ เจ็ด แปด เก้า นี่ค่ะพี่น้อง 10 11 12 13 14 15 โอ้ เขียด พี่ อีกสอง 16 17 18 เอ้า ไวแท้ โอ้ ได้ 18 ตัว นั่น นั่น เริ่มสิได้แล้วจ้า เขียดค่ะ ตาคน ค่ะพี่น้อง โอ้ย เขียดจะนะ แมงตับเต่า นะ โอ้ย เอา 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 เขียดจะนา เขียดจะนา ตับเต่า บาดละ หาละสิบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เอา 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 เขียด อ๋อ เขียด หมดแล้ว เจ็บ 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 ไต่ไว้ไว้ ละสี่ละหาค่ะ ขยันสอนกับขยันได้นะคะ จ้า ส่อนเขียดค่ะพี่น้อง มาส่อนเขียดเต่า ส่อนเขียดนำป้าดาเด้อค่ะ ตับเต่าเนี่ย เยอะแยะเลย ค่ะพี่น้อง ตับเต่า แมงตับเต่า อู้ หลายค่ะ สาม อู้ เขียดใหญ่ สี่ ห้า หาอีก อู้ เขียด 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 หก ว้า เขียด ไป หมดแล้ว ส่อนไปเรื่อยๆ ค่ะ ส่อนเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เยอะ อยู่ในหญ้าเนี่ย โอ้ เยอะค่ะพี่น้อง ส่อนก็ตับเต่าเหมือนกัน โอ้ย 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 แมงตับเต่า ว้า เขียดนี่ ว่า โอ้ยเฉียดเฉียดเฉียด เอาหายจ่อย นี่ ลุยค่ะพี่น้องลุยลุยลุย จับเขียดค่ะ แมงตับเต่า เดี๋ยวกลับแล้วค่ะพี่น้องพอกินแล้ว กินแล้วตับเต่าหลายๆกินคนเดียว เอาใส่กินเนาะค่ะเอาบ่ได้ไปหาขาย ว้าย กินเตาหอก <laughs> เขียดบ่ถือ ตับเต่า เขียดแค่หน้า โอ้โห เต่าแหลม นี่หยังนี่พี่น้อง นี่หยังบอลหยาบหยาบพี่นี่พี่น้อง ปลาขอน ปลาอะไร โอ้ปลากระดีค่ะมึง ปลาอีเดือดน้อยค่ะพี่น้อง โอ้ หลายคักหลายแน่แต่วู ปลา <laughs> มากระเดิดค่ะพี่น้อง โอ้ <laughs> อาจารย์ผ่านเลย นี่ค่ะ แต่แนวเดียว ปลากระเดือดเอาไว้ก่อนค่ะพี่น้องยังบ่ทันเอาปลามื้อนี้ มีสอดเขียดกันเนาะค่ะเนาะ มื้อหลังสิลงมาเอาค่ะ ปลาขอนตัวนี้เต็มเลย โอ้ มีปลาเข็งพร้อมค่ะ ไว้มื้อหลังก่อนค่ะพี่น้อง จ้ะ บอนเต็มอยู่ค่ะ ปลากระเดิด สอดเขียดค่ะพี่น้อง อ๋อ หลาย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 คน นี่ค่ะพี่น้อง ส่วนบอกนี่ก็กลับแล้วเนาะค่ะ กลับแล้ว โอ้ <laughs> ตะเว็นจิลับขอบฟ้าแล้ว ยามเว็นหาเฮ็ดเวียกเนาะค่ะ ป้าดาออกหากินยามแลงค่ะ ค่ะ ส่อนบวกนี่แล้วก็กลับแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ผลงานค่ะพี่น้อง หลายๆอยู่ค่ะ ก็แมงกีเต่านะคะเนาะ เขียดมันก็ตัวใหญ่ๆค่ะ โอ้ เขียดจะน่าเลยค่ะ แมงกีเต่านะคะเนาะ ค่ะ กลับแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ได้แกงนึงแล้วค่ะพี่น้อง หมกก็ได้แกงก็ได้เนาะค่ะ โอ้ แต่เว็นค่ำแล้วค่ะ กล้องหน้าป้าดาค่อยชัดเด้อค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ พาหาอยู่หาอยากหาอยู่หากินเนาะค่ะเนาะ งัวเข้าบ้านมาแล้ว คนเข้าบ้านก่อนบัดนี้พี่น้อง กลับบ้านแล้ว 5 โมงแลงแล้วค่ะพี่น้อง มาบ้านแล้วค่ะพี่น้อง <coughs> เมื่อยค่ะ ปั่นจักรยานเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ผลงานค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง บ่ได้มาโดนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ออกไปค่ำๆมาตอน 5 โมงแลงนี่ค่ะ ตอนนี้แป๊บเดียวก็มาแล้วค่ะพี่น้อง มันค่ำก่อน <laughs> โอ้ย เขียดเนี่ยตัวงามๆค่ะ เขียดจะน่าค่ะ แมงตับเต่าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามเก่าเนาะค่ะเนาะ ที่เขาแวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าดาบ้านทุ่งค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า